โรงเรียนชุมชนวัดมาติการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โดยการบริหารของนายนิติกองคูณ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดมาติการาม และนายวสินทร์คลายแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดมาติการาม พร้อม Kick Off สุขาดีมีความสุข ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ
เรามาดูกันว่า โรงเรียนชุมชนวัดมาติการาม ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จัดทำปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำแห่งความสุขตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข 5 ส สที่ 1 สะอาด ไม่มีคราบสกปรก มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก พื้นห้องน้ำแห้ง ไม่เฉอะแฉะ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ดี เพราะพวกเราช่วยกันรักษาความสะอาด และใช้ห้องน้ำอย่างถูกต้องเหมาะสม สที่ 2 สวยงาม
มีสีสันสดใส สวยงาม น่าใช้ น่าชม
สที่ 3 สุขลักษณะ
มีอุปกรณ์สุขภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะ โถชักโครก อ่างล้างมือ
สที่ 4 สะดวก
ห้องน้ำของโรงเรียนจัดตั้งอยู่ในหลายจุดของพื้นที่ สะดวกต่อการเข้าใช้บริการ และเพียงพอต่อนักเรียน
สที่ 5 สบาย เมื่อเข้าใช้แล้วเกิดความสุข สบายกาย สบายใจ สมกับได้ชื่อว่า สุขาดี มีความสุข
ผมรู้สึกดีใจที่ทางโรงเรียนมาปรับปรุงห้องน้ำใหม่ให้พวกเรา และผมรู้สึกประทับใจห้องน้ำใหม่มากครับ
พวกเรามีความสุขมากค่ะ ที่โรงเรียนปรับปรุงห้องน้ำให้ ห้องน้ำสะอาด สีสันสดใสสวยงาม น่าใช้มากค่ะ
The Happy Toilet in School ห้องน้ำแห่งความสุขในโรงเรียน
Kick Off Renovate ปรับปรุงเขตห้องน้ำสุขา 5 สสพฐกำหนด 5 สสพฐกำหนดมาตรฐานแบบบทสุขประหยัดสุขา สะอาดสะดวกสบายตาม เป้าหมายสุขลักษณะ สวยงามแห้งหอมพร้อมสับ สวยงามแห้งหอมพร้อมสับนโยบายน้อมรับกระทรวงศึกษาธิการสุขาดี มีความสุข ห้องปลดทุกข์มีมาตรฐานนักเรียนครูมาตรฐานเดียวกัน นักเรียนครูมาตรฐานเดียวกันทำดีสร้างสรรค์ทำได้ทำทันที ชุมชนวัดมาติการามดำเนินงานตามรัฐมนตรี เรียนดี มีความสุข ก้าวทันยุคของเทคโนโลยี สุขาดีตาสุขาปยัน สุขาดีตาสุขาปยันสพกชี้ชัดชัยนาทเมืองเด็กดี ขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาท่านเป็นผู้นำพา ตามบ่งชี้ Kick off renovate สุขาดี Kick off renovate สุขาดี The happy toilet in school. The happy toilet in school.